ครับ ในนามของสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุครับ ผมกษิดิศ ขันธรัตน์ครับผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยความรักความปรารถนาที่เราพยายามที่จะส่งผ่านออกไปก็คือว่า คนไทยพี่น้องไทยเรานะครับเดินทางอย่างไรก็ตามให้นึกถึงความปลอดภัยไว้เสมอ การขับขี่ใดๆก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าช่วงของเทศกาลมีการเดินทางเยอะมาก แล้วก็ ทุกๆปีเราก็ต้องมานั่งนับศพ มานับตัวเลขที่เราไม่อยากนับเลยนั่นคือความสูญเสียที่เกิดขึ้น ต้องมานั่งว่าเกิดการบาดเจ็บเท่าไหร่เกิดเหตุเท่าไหร่เสียชีวิตเท่าไหร่หนึ่งชีวิตมีคุณค่าเสมอ ในเทศกาลหนึ่งๆควรเป็นเทศกาลที่มีความสุขไม่ควรเป็นเทศกาลแห่งความสูญเสีย ด้วยความรักความปรารถนาดีเหล่านี้เราพยายามส่งผ่านไปถึงท่าน อยากจะฝากถึงพี่น้องทุกคนว่า ไปถึงบ้านนะครับเราคิดถึงบ้านเราก็เดินทางไปให้ถึงบ้าน เมื่อถึงบ้านแล้วก็ขอให้อยู่อย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัวของเราแล้วก็กลับมาถึงที่ทำงานอย่างปลอดภัยนะครับอย่าประมาทอย่าดื่มแล้วก็อย่าขับนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็ถ้าไม่จำเป็น ก็อย่าใช้ในขณะขับรถ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ระบบบลูทูธ หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับให้คนอื่นรับสายแทน ง่วงครับก็พยายามจอดเรามีจุดจอดรถเยอะแยะมากมายในประเทศไทยเต็นท์ไม่ใช่เต็นท์นะครับปั๊มน้ำมันมีอยู่ทุกที่ ในประเทศไทยเราใช้บริการปั๊มน้ำมันนะครับอย่าเสี่ยงเลยแม้เพียงห่างเพียง2 กิโลถ้าเราเหนื่อยมากๆง่วงมากๆก็ แวะเถอะครับจอดพักสักครู่หนึ่ง จะกินกาแฟหรือจะเดินรอบรถหรือจะพักผ่อนพักสายตาสักหน่อยความล้าสะสมจะทำให้เรา เกิดความไม่ปลอดภัยถ้าเราเดินทางด้วยความไม่ประมาทแล้วไซนะครับดื่มก็ไม่ขับไม่ขับรถเร็วนะครับง่วงไม่ขับเราก็จะเดินทางได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขกับครอบครัวของเราและเดินทางกลับมาทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ครับ
โทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยน